โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ หรือการติดตั้ง Wi-Fi นะครับของ True นะครับ ที่เป็น Wi-Fi หก นะครับ ตัวนี้นะครับ True Giga สิบ Fiber Pro นะเป็น Wi-Fi หก นะครับ ตัวนี้ครับเป็นรุ่นของ ที สาม นะครับยี่ห้อ ที สาม ครับ รุ่นโมเดลนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆอ่ะโมเดลนี้นะครับ นี่คือสัญญาณของเขาครับ นี่คือ password default ครับ เป็นโมเดลลักษณะแบบนี้ครับ ยี่ห้อ ที สาม นะครับ เป็น GPON ในตัวนะครับ หกเสานะครับ เป็นหกเสา นี่ครับ โอเค เราจะมาดูเมนูกันนะครับว่าเมนูมันนะครับเป็นยังไงครับ แล้วไอ้ตัวนี้ครับ ถ้าท่านได้มาท่านสามารถเอาไปใช้กับยี่ห้อค่ายอื่นได้หรือเปล่า อย่างเช่นของ สาม บี นะครับ หรือ เอ เอส Fiber ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการต่อก็ธรรมดานะ ใครๆก็ต่อได้ครับ คือต่อตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ ในการเซตนะครับ นี่คือปุ่มเปิดนะครับ นี่คือตัว power supply นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้ครับ แล้วมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ โอเคครับ หลังจากท่านทำการเสียบสายแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าตัว ไอ พี นะครับ ซึ่งเราซึ่งผมใช้ตัวสายแลนนะครับ หรือการแลนเป็นตัวในการ config นะครับ ก็เข้าที่ตัว ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ท่านลองดูที่การ์ดแลนท่านว่า config ถูกหรือไม่นะครับ ดูที่ Network นะครับ แล้วก็มาที่ Show All นะครับ Property ครับ แล้วก็มาอยู่ที่ของตัว Check Setting ครับ อยู่ที่การ์ดแลนของท่านตัวนี้ครับ กด Property นะครับ โอเค ให้ตั้งเป็น ดี เอช ซี พี แบบนี้ครับ เพื่อรับค่าจากตัวเราเตอร์นะครับ ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราได้ ไอ พี หรือยังนะครับ นี่โอเค เราได้ ไอ พี แล้วนะครับ ก็ทำการเข้าใหม่นะครับ ก็มาที่นี่ โอเคครับ ก็เป็นหน้าแบบนี้ครับ ให้ท่านใส่ แอดมินนะครับ password นะครับ ท่านสามารถใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ผมจะใส่ตามที่เขาค่า default ให้นะครับ นี่กดโชว์ได้ครับ ก็ดูว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ เมื่อถูกต้องนะครับ ก็ทำการกดนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ แสดงว่าไม่ถูกครับ โอเคนะครับ หลังจากล็อกอินล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนะครับในการ connect อินเทอร์เน็ตนะครับ คือตัวนี้นะครับ ท่านเห็นได้ว่านะครับ ไม่มีตัวให้กรอก username และ password นะครับ สรุปง่ายๆคือตัวนี้นะครับ ไม่สามารถใช้กับเน็ตของค่ายอื่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะครับ ตัวนี้คือ Wi-Fi default นะครับ โอเค มาดูที่ status นะครับ อ่า status นะครับ จะเป็นโมเดล ที หก สอง สาม แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ ที สาม นะครับ โอเคเราดูที่ WAN นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่า WAN นะครับ ไม่สามารถที่จะ edit หรือ edit ค่าได้เลยนะครับนะนะครับ ก็ไม่สามารถใช้กับค่ายอื่นได้นะครับ ก็เรามาดูที่ optical นะครับเมนูต่อไปนะครับ WAN WAN นะครับ Home Network ก็ไม่มีค่าอะไรนะครับ มาดูที่ LAN นะครับ ก็เป็นค่า ไอ พี ครับที่ WAN ต่อครับตัวนี้ครับสามารถมองเห็น Wi-Fi ตัวอื่นนะครับ นี่มองเห็นแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้ง shutdown wifi ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มี firewall Advanced ครับ การทำแมสครับผม แมส โอเคแล้วก็จบในการแสดงเมนูของตัว ที สาม นะครับ รุ่นโมเดล ที หก สอง สาม แอล นะครับ ของ True Gigafiber นะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเมนูนะครับ โอเคครับ หลังจากผมทำการต่อตัวเราเตอร์เรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการทดสอบ speed ให้ทุกท่านดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า speed การ์ดอ่าสเปคการ์ดแลน Wi-Fi ของผมเนี่ยเป็นตัวไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ Device Manager นะครับผม Driver Card LAN ของผมนะครับเป็นรุ่น Network นะครับ ตัวนี้ครับเป็น wifi หก เอ เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ เป็นของ Intel นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของ Intel นะครับ เป็นการ์ดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะทำการต่อตัวเราเตอร์ตัวเก่านะครับ ซึ่งเป็นตัว ที พี Link นะครับ เป็น เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ผมใช้ชื่อตัวนี้ครับ โอเค ผมทำการต่อครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่ผมเคลียร์ค่าครับ ผมทำการใหม่ ทำการทดสอบใหม่ครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ ที พี Link นะครับ เป็นตัวหลักนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ ตัว speed นะครับ ตัวนี้ผมใช้ พี ซี ในการทดสอบนะครับโอเคครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ผมจะทำการทดสอบครั้งนี้ครั้งที่สองครับโอเคครับ ทั้งสองครั้งนะครับ ก็ speed ไม่ห่างกันมากครับ สองร้อยหกสิบ นะครับ ผมจะทำการนะครับ เปลี่ยน connection นะครับ เป็นตัวเราเตอร์ของ wifi ทู นะครับ ที่ผมได้มานะครับ จะทำการใช้ชื่อ connect เข้าไปครับ เป็นชื่อตัวนี้ครับ เค เจ Outdoor ห้า จี ครับ connect เข้าไป โอเค ผมทำการทดสอบ speed ครับ ท่านดูนะครับเป็นไงบ้างครับ นี่ต่อผ่านสายแลนด้วยนะครับ ไม่ได้ผ่านตัวเราผ่านสายแลนไปที่เราเตอร์หลักนะครับ speed อยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ถือว่าแรงไปหนึ่งเท่ากว่าๆครับ ทดสอบบนชั้นสองของบ้านนะครับ ตัวนี้ โอเค เพื่อความชัวร์ผมทำการทดสอบครั้งที่สองครับโอเคครับ ผลลัพธ์ก็เท่าที่เห็นนะครับ ก็ทุกท่านก็เห็นด้วยกันนะครับ ผมก็ทำการทดสอบ speed ให้ทุกท่านดูนะครับ ตัวเราเตอร์ของอ่า True นะครับ รุ่น ที หกสองสาม แอล นะครับ Gigabit Fiber ครับ วิ- วิธีการ connect ของผมนะครับ คือตัวตัวต่อที่เราเตอร์หลักนะครับ แล้วก็มาที่การ์ดแลนนะครับ LAN card นะครับ มาคลิก ไอ พี ครับ หรือถ้าไม่ต้องเป็น ไอ พี ก็ได้นะครับ ให้อยู่แต่ผมต้องการให้อยู่วงเดียวกันนะครับ ก็เวลา config มันจะง่ายครับ ผ่าน ไอ พี ตัวเราเตอร์หลักนะครับ ท่านใส่ตัว ไอ พี ตัวเนี้ยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัว ไอ พี หลักนะครับ เวลาท่าน config ก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดในการต่อพวกเราเตอร์แบบนี้ครับ คือการปิด ดี เอช ซี พี ครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ทำการปิดทั้งหมดเลยนะครับ ก็กด apply ครับ เราเตอร์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว เอ พี กระจายสัญญาณได้นะครับ ก็เสร็จสิ้นวิธีการแนะนำในการตั้งค่านะครับ ส่วนการตั้งค่า wifi LAN พวกนี้ทุกท่านสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้อธิบายไว้มากนะครับ ก็ทดสอบทุกท่านดูถือว่าตัวนี้มันแรงขนาดนี้เลยนะครับ ก็ขอจบการจะเรียกอะไร แสดงให้ทุกท่านดูเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ